สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำกะเพรากุ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกะเพรากุ้งกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ กระเทียมซอยแล้วก็พริกซอยนะครับ อันนี้กิวใส่มานิดเดียว ถ้าใครชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะได้นะครับ อันนี้เนเน่ไม่ชอบกินเผ็ดนะครับ ใบกะเพราครับ เด็ดจากที่บ้านเองเลยครับ แล้วก็อันนี้กุ้งนะครับ แล้วก็ ซอสปรุงรสครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ อย่างแรก จุดไฟตั้งกระทะก่อนนะครับ รอให้น้ำแห้งก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่น้ำมัน โอเคครับ พอน้ำแห้งแล้ว ให้ใส่น้ำมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอน้ำมันร้อนแล้ว ให้ใส่พริกกระเทียมนะครับ ผัดจนมีกลิ่นหอมนะครับ ขอบคุณตะหลิวของอาม่านะครับ ผัดดีขึ้นเยอะเลยครับ ใส่กุ้งครับ ลดไฟหน่อยนะครับ ให้เหลือประมาณไฟกลาง เพื่อไม่ให้กระเทียมของเราไหม้นะครับ พอกุ้งเริ่มเป็นสีส้มแล้วนะครับ ให้ใส่ซอสปรุงรสได้เลยครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ากุ้งจะสุกนะครับ พอกุ้งเริ่มสุกแล้วให้ใส่ใบกะเพราเลยครับ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ตอนใส่ใบกะเพราให้เร่งไฟแรงนะครับ ไม่งั้นผักจะไม่สุกนะครับ พอได้ประมาณนี้แล้วหน้าตาค่อนข้างดีแล้ว กลิ่นหอมมาแล้วครับใส่จานได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ เริ่มรับประทานเลยจ้ะ
อันนี้ชื่อว่าอะไรเหรอ
กะเพรากุ้ง
ขอบคุณจ้า พี่คิวเราไม่เอามันที่หัว
หืม
เราไม่เอามันที่หัว
อุ้ยน้อง เอาน้ำราดใส่หน่อยนะ กินกับข้าวอร่อย
พี่คิวในนี้ใส่อะไรบ้าง
อ๋อก็อย่างที่เห็นเลยนะใส่กุ้ง ใบกะเพรา แล้วก็ ซอสปรุงรสก็ซอสหอยนางรม รสชาติเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อร่อยมากเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องกินกับกิวด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
จะหมดแล้วว่าทำเพิ่มได้ปะ จะหมดแล้วทำเพิ่ม
เออ <laughs> กุ้งหมดแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไปออกไปซื้อปะ ไปกับป๊าป๊า
เราสปอนเซอร์อยู่